สวัสดีค่ะทุกคนมาทำต้ม นี่ค่ะทุกคนต้มแซ่บน่องไก่ค่ะ อันนี้เป็น ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ ข่า ค่ะทุกคนใส่ลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกเกลือแล้วก็รสดีทุกคนพริกแห้ง เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อนนะทุกคน เดือดแล้วใส่น่องไก่ลงไปทุกคน ต้มแซ่บ ใส่ช้อนปรุงรสค่ะ เดี๋ยวให้สุกอีกแป๊บหนึ่งนะทุกคน ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะทุกคนใส่น้ำปลากับช้อนลงไปอีกค่ะ เพิ่มความเข้มข้นไงเลย ใส่เห็ดแล้วก็มะเขือเทศลงไปค่ะ เดี๋ยวต้มให้สุกอีกสักพักหนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้ต้มของเราก็สุกแล้วค่ะทุกคน เนี่ยสีสันน่าทานมากค่ะ ต้มแซ่บน่องไก่ค่ะทุกคน เราจะใส่ ผักชีลาวลงไปค่ะทุกคน เดี๋ยวจะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะทุกคนให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน ต้มแซ่บน่องไก่ ใส่เห็ดค่ะทุกคน ตอนนี้ ต้มแซ่บน่องไก่ใส่เห็ดของเราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ย สีสันน่าทานมากค่ะ เนี่ยชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ตักใส่ชามเลยค่ะทุกคน แซ่บๆ ค่ะ ตักเอาเห็ดค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ